จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ arsenal ยังคงทำให้ลอนดอนเป็นสีแดงอีกหนึ่งเกมนะครับนั่นก็คือเกมที่เราบุกทุบเชลซีคาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับด้วยชัยชนะ2-4ครับวันนี้เราจะชวนคุยเกมนี้กันครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DUALJET พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT POWER YOU UP New SUZUKI SWIFT.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยเก่งนะครับ แล้วก็ที่ Facebook Fanpage คุยกันเนอร์นะครับ คุยกันหน่อยครับ วันนี้มาเป็นเกมฟุตบอล Premierleague นัดตกค้างนะครับ arsenal ไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านของเชลซีนะครับ ที่เพิ่งอัดคริสตัลพาเลซแล้วก็เข้าชิงฟุตบอล FA ครับนะฮะฟุตบอลที่เป็นบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดของโลกนะครับ เรามาโม้เกมนี้ดีกว่าฮะเรื่องให้โม้มีเยอะครับวันนี้ครับ ผมอยากชวนคุยหลากหลายประเด็นเลยนะครับในเกมนี้นะครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยก่อนนะช่วงก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ทำเนี่ยไม่ได้ว่าขี้เกียจหรือว่าหายไปไหนนะครับต้องบอกว่าทดท้อฮะไม่มีกำลังใจครับแพ้บ้าบอคอแตกอะไรทั้ง3นัดติดนะครับแล้วเป็นการแพ้ทีมที่ต้องบอกว่าเราน่าจะได้คะแนนซะด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้กลับมาชนะแล้วก็กลับมาทำฮะนะเอาเรียกว่าตาม feeling ของคนทำก็แล้วกันอ่ะมาคุยกันหน่อยแล้วกันผมชอบตั้งแต่เรื่องของ line up เลยครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยคุยไปแล้วนะฮะว่าการเสียโทมัสปาเตเคเรนเทียนี่ไปเนี่ยรวมถึงโทมิยาสึก่อนหน้านี้เนี่ยมิเกลอาร์เตต้าควรต้องขยับทำอะไรบางอย่างนะครับซึ่งหลากหลายตัวเลือกที่มันน่าจะเป็นไปได้นะครับแต่สุดท้าย3เกมก่อนหน้านี้อาร์เตต้าเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแผนการเล่นปรับตัวผู้เล่นแทนนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าวันนี้ครับมาแปลกครับเพราะว่ามีการปรับแผนการเล่นครับมายืนหลัง3ครับเอาร็อบโฮลดิ้งมาเสริมในแนวรับอีก1คนนะครับก็มีผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมสเดลนะครับกองหลัง3คนเนี่ยใช้เบนจามินไวท์ร็อบโฮลดิ้งแล้วก็กาเบรียลมากาเยสครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายและขวานะครับใช้ทางด้านนูโนตาวาเลสนะครับแล้วก็บูโกโยซาก้ายืนฝั่งขวานะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมไม่รู้จะบอกพี่ต้ายังไงแต่ว่าวันนี้พี่ต้าทำให้ผมแล้วขอบคุณพี่ต้ามากก็คือเอาโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ลงมาแทนที่ เซมี่โลคองก้าก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยมันต้องซื้อเกมรับก่อนนะครับส่วนในการ killer pass ยิงไกลอันนั้นเป็นของแถมนะฮะวันนี้เอลเนนี่มายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับจับคู่กับเกรนิตชาก้าครับแล้วก็แนวรุก2คนครับใช้มาร์ตินโอเดกาดยืนทำเกมร่วมกันกับเอมิลสมิธโลครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับแม่ก็ต้องบอกว่าผลการแข่งขันอย่างที่ทุกคนทราบกันไปนะครับเราสามารถที่จะ ได้รับชัยชนะในเกมวันนี้แล้วก็ได้ 3 คะแนนสำคัญนะครับทำแต้มไปเท่ากับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่า line up พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ ก็เกิดมิติใหม่ๆของการขยับบอลของการเล่นนะฮะแล้วก็ต้องชมเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับก็เป็นกองหน้าตัวสำรองของเรานะครับที่วันนี้ได้รับโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงลูกแรกเนี่ยชื่นชมเลยก็คือเขาขยันนะครับเขาขยันมากก็คือไปไล่จนคริสเตนเซนเนี่ยจ่ายบอลพลาดแล้วก็โฉบไปยิงตัดหน้าเมนดี้เข้าไปได้เป็นประตูขึ้นนำนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า arsenal เองก็เสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับมาโดนติโมเวเนอร์ยิงนะครับถึงแม้ว่าเอมิลสมิธโลจะมายิงนำต่อก็ตามนะครับก็มี เซซ่าแอสเปริเกต้าก็ยิงด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไล่เรียงแบบนี้นะครับผม line up ผมอย่างที่ผมบอกผมชอบนะฮะแนวรุกผมค่อนข้างชอบเอ็ดดี้เอ็นเคเทียในวันนี้นะครับดูมีความมุ่งมั่นดูมีความ กระหายในชัยชนะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ2ลูกที่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียทำเนี่ยเป็นความผิดพลาดของกองหลังเชลซีก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องให้เครดิตกับความขยันของเขาด้วยลูกแรกเนี่ยความขยันเขาเต็มๆลูกที่2ความไม่ยอมแพ้ของเขานะครับลูกที่2คือลูกที่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียยิงขึ้นนำให้เรา 3-2 เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ากองหลังมาลองซาเนี่ยมั่วมากเลยโดยเฉพาะลูกนี้เลยนะครับเคลียร์บอลไม่ขาดเตียโก้ซิลวาอุตส่าห์ลงมาช่วยพยุงแล้วก็ตามนะครับก็ยังพากันมั่วทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องชื่นชมเอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่ไม่ยอมแพ้เห็นกองหลังเขาถึงบอลแล้วเนี่ยยังคงบี้ยังคงจี้ยังคงตามยังคงติดนะครับแล้วก็ได้โอกาสในการจิ้มบอลลูกนี้เข้าไปเป็นประตูขึ้นนำซึ่งเป็นประตูที่ปลดล็อกเลยนะเป็นประตูที่ขึ้นนำครั้งที่3แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเรียกว่าแทบจะได้เปรียบสุดๆไปเลยนะฮะเพราะว่าด้วยเวลาด้วยอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันทำให้ arsenal เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับก็ต้องให้เครดิตน้องนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะฮะที่ผมอยากจะชวนคุยหน่อยนะครับก็คือเรื่องของลูกจุดโทษนะฮะประตูที่4นะครับลูกนี้เนี่ยแม่ผมพูดตรงๆเลยนะตอนดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้จุดโทษแต่พอมาดูภาพช้าเนี่ยคือถามว่ามันจุดโทษไหมก็แล้วแต่ผู้ตัดสินโจนาธานมอสแหละครับแต่โจนาธานมอสลูกนี้ไม่ทันเหลี่ยมบูกโยซาก้าครับคือบูกโยซาก้าเนี่ยเอาแขนของเซซ่าเอสเปรเกต้าเนี่ยมาคล้องมือตัวเองนะครับแล้วก็ล้มลงไปหันหลังให้กรรมการผู้ตัดสินกรรมการเป่าเป็นจุดโทษปี๊ดทันทีครับนะฮะโจนาธานมอสหลายๆเกมก่อนหน้านี้ที่เราเสียผลประโยชน์ไปอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยเกมเนี้ยมันทำให้เห็นเลยว่ามาตรฐานผู้ตัดสินของอังกฤษเป็นอย่างไรนะครับโดนนักเตะโดนเด็กหลอกได้นะครับอันเนี้ยผมพูดตรงๆเลยนะเชลซีเสียประโยชน์ครับเป็นกลยุทธ์ของแนวรุกเรานะฮะที่ทำให้ได้ประตูแต่เมื่อมันได้ประตูครับแน่นอนผมก็ happy แล้วครับมีความสุขแล้วครับแต่ว่าก็ตั้งข้อสังเกต มาตรฐานของผู้ตัดสิน premierleague อังกฤษนะฮะว่าเป็นแบบนี้อีกแล้วหรือนะฮะอันนี้เราได้ประโยชน์นะครับผมก็ยังถามแบบนี้เลยนะครับซึ่งในเกมเนี่ยมีส่วนที่เราเสียประโยชน์อยู่เยอะนะครับนักเตะของเชลซีย่ำไปที่ข้อเท้าของนักเตะ arsenal อยู่หลายต่อหลายจังหวะนะครับไม่บางจังหวะไม่แม้กระทั่งเป็นลูกฟาวล์บางจังหวะให้เป็นลูกฟาวล์ไม่โดนใบเหลืองบางจังหวะหน้าเป็นใบแดงให้ได้แค่ใบเหลืองอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยตั้งเป็นคำถามตัวใหญ่ๆว่าเอ๊ะมาตรฐานผู้ตัดสินมันอยู่ตรงไหนวะนะครับทำไมมันถึงมั่วๆซั่วๆได้แบบนี้นะครับและถ้ามาตรฐานผู้ตัดสินเป็นแบบนี้นักเตะอาจจะทำแบบบุคุโยซาก้ากันหมดไหมหลอกผู้ตัดสินให้ผู้ตัดสินหลงเหลี่ยมแล้วก็ให้จุดโทษให้ประโยชน์กับตัวเองแล้วเกมฟุตบอลมันจะสง่างามไหมล่ะก็เป็นคำถามที่ผมฝากไว้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าใดๆก็ตามก็ต้องบอกแฟนเชลซีว่าถึงแม้จะไม่มีลูกโทษที่จุดโทษ arsenal ก็นำอยู่ตอนนั้น 3-2 นะครับ <laughs> นะฮะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเสียไปถึง2ประตูนะครับจากการเสียสมาธิก็แล้วกันโดยเฉพาะลูกที่โดนตีเสมอ 2-2 เนี่ยเซซ่า เอสเปรเกต้ายิงเข้าไปเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าโฟกัสกันดูดีๆเนี่ยนะครับนะฮะมันเกิดจากนูโน่ ตาวาเลสที่ประกบเซซ่า เอสเปรเกต้าเนี่ยไม่ติดนะครับแล้วก็เราแกะ pressing ของเชลซีไม่ดีพอนะครับสุดท้ายก็เลยนำไปสู่การเสียประตูนะครับอ๋อถ้าพูดถึงการแกะ pressing แล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงจังหวะที่เรานำ 2-1 ด้วยนะครับลูกนี้เนี่ยชื่นชมแล้วกันทำได้ก็ต้องชื่นชมนะฮะร็อบโฮดิ้งก็ดีเบนจามินไวท์ก็ดีนะครับรวมไปถึงกรานิตชาก้าแกะ pressing ได้ดีมากๆครับคือจังหวะนั้นนะผมคิดอยู่ในใจว่ามึงต้องเคลียร์แล้วเตะทิ้งไปเถอะแต่ว่าสุดท้ายครับชาก้าแตะลอดด่างมาคอสอลองโซครับแล้วก็จ่ายให้มาตินโอเดกาดนะครับก่อนที่จะทำเกมรุกขึ้นไปแล้วก็มาจบที่เอมิลสมิธโลยิงประตูขึ้นนำเป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ทำให้เราเนี่ยได้ชัยชนะในเกมนี้ครับเอาละทุกคนคิดเห็นอย่างไรในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ทำให้ลอนดอนยังเป็นสีแดงอยู่นะครับก็ร่วมกันคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ช่องเรานะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะที่ YouTube ช่องคุยเก่งครับแล้วก็ที่ Facebook Fanpage คุยกันเนอร์นะครับทุกครั้งที่มีการแข่งขันฟุตบอล premierleague อังกฤษนะครับมีเกมไหนอะไรยังไงมีประเด็นน่าคุยผมจะมาฝากกันก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าครับหวังว่าเกมที่เจอแมนยูเราจะทำได้ดีแบบนี้ครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ